ไอติมบ่สิท่วมรถแล้ว
ตอนนี้นะคะเรา
ตอนนี้นะคะเราก็มาตรงที่น้ำลึกมากมากเลย แล้วก็มีคนเยอะมากเลย มาขึ้นเรือมาดูน้ำนะคะว่าน้ำท่วมเป็นยังไงบ้าง ลึกมากเลยค่ะเนี่ยเชี่ยวด้วย ลึกมาก ถ้าเกิดลงไปเนี่ยหนูว่า
โอ้ นั่งพานหวยสำราญ
มิด หัวเลยนะคะ
สองอาทิตย์ที่แล้วอ้ายหนูมาเบิ่งดิมันยังท่วมพ่อนี่อยู่เลยสู้ๆนะตาเอ้ย
มดแดงมดแดง
มดแดงแล้วว่ามดแดงกัดถ้ามายามก็ขึ้นนี่มีหิงห้อยน้ำใด <laughs> โอ้ยเจมิงจีบอดูซ้ายมือท่วมหลังคาเลยลูก ซ้ายมือเป็นตลาดหอมเห็นบอปตทน่ะนะตรงข้ามกับตลาดหอม พูดเรือกำลังมาผุนสองลำ อันนี้ไปเองมาเนี่ย กระจกแตกเบิด นี่หอดจุดหมายปลายทางแล้ว สถานีบ้านหนองโน่แล้วค่ะพูดไอ้คอยใส่สุดหมี
น้ำมันกัด
อู้อีหลีเนาะมันหลายมือเนาะมาเบิ่งที่ละนี่
อ๋อ
น้ำกัด
อืม
เห็นบ่นี่น้ำมันกัดเราเราก็เลยต้องใส่นี่ไว้
จะเป็นโรคฉี่ เดินเบาๆไม่ได้เลยเหรอ
ไปถามบางก่อน
นี่คือครั้งแรกที่หนูเดินจมน้ำได้มามีสนุกมาก
ต้นมาขนาดน้องหมีเอ้ย
โอ้จูจู
มาหนองโบมาลูกมา
โอ้จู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 
เข้าขาแล้วอ่ะ
จูจู
เร็วๆเด้อเดี๋ยวสิไปบ่ทันเดี๋ยวนี่มาเร็ว
จูจู
แล้ว
ๆไปบ่ทันด้วยบ่ได้พายใหญ่นะ
ไปไม่ทัน
โอเคหนูจะรีบเดิน
โอ้ยหนูกลัว
ตอนนี้ถึงไหนแล้วถึงเข่าแล้วเหรอ
ยัง
ไม่ได้ถึงเขา
ของหนูยังไม่ถึงเข่าถ้าเกิดมันเท่าเท่ากางเกงเราอ่ะมันอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
อ่ะ
น้ำดีกว่าชอบ
เป็นไงบ้างเจหมิง
ฮะ เย่
เดี๋ยวเรากำลังขึ้นเรือ
เสื้อชูชีพ
ไปเร็ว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 เอาเสื้อชูชีพ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแถวแถวลากแป๊บซี่ลงไปก่อนครับ
ใส่เด้อไพ่บ่ใส่บ่ได้ไปเด้อ
เอาใส่ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวสิใส่ให้ขออนุญาตไปด้วยหน่อยนะคะสวัสดีค่ะพี่คนสวยหรือยังคะ
อุ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย
พี่คนสวย
อุ้ยสวยจริงๆหรือเปล่า
สวยจริงๆ
โอ้
โอ
ค่ะ
ยน่ารักม้าก
ย เรามาไปฟรีกับฟรีเลย
โอ้โหจะบริการสุดยอดเลยน่ารักมาก
ปากหวานอย่างนี้ต้องให้นั่งเรือฟรีตั้งสามเที่ยวแล้ว
โอ้
เย้
ขอบคุณค่ะ
ถึงเข่าแล้วเหรอ ไหนลองดูเบิ่ง ถึงเข่าเลย ถึงเข่าเลย
ว่าไว้เทศบาล
โอ้อันนี้เขาก็เอาเอาไปขายขามฝากไปขายอยู่เพื่อนที่นอกมันถามไม่อยากเนาะน่ะเนาะไปเฮาสิไปบันโนนค่ะมื้อนี้เฮาสิพาไปเลาะบันโนนน้ำมันเติมมีวังไซเหรอพี่
นี่ค่ะ
บ้านเรือบ้านบ้านโทษกับ
อ๋อเขาซื้อถังมาเติมเลยเหรอคะ
ใส่เสื้อรอเลยนะคะ น้องได้เสื้อหรือยัง
ขอก่อนถึงเรือบันลงเรือสิคือ
เขาใส่สี
เอาเสื้อเลย
ขาแม่พุ่มไว้ขาแม่พุ่มไว้
อยู่บ้านใดมันก็ตำบลเดียวกันนั่นล่ะ
เป็นทีมไหนมาช่วยหัว
เทศบาลตำบลหนำข้ามมาซอยเหลือประชาชนตำบลหนำข้ามเรือนี่มาหับตั้งแต่จังโมงแล้วก็สิ้นสุดจักโมง
ตีห้านะคะ
ป๊าดปานนั้นพุ่นน่ะ
ตีห้าถึงทุ่ม แต่ว่าทุ่มเราก็เก็บตกเกือบสองทุ่มอะ
อืมเริ่มตั้งแต่ตีหามาหับคนหอดสองทุ่ม
ตีห้านี้เริ่มปฏิบัติการ แต่ว่ายังขนรอบแรกไม่ได้นะทุ่มมันตีห้าครึ่งเพราะว่าเราต้องเตรียมเรือ
อืมตีหาคือเรือทั้งหมดมีจักลำคะเนี่ย
สี่ลำค่ะ
สี่ลำบริการฟรีทุกลำเลย
ใช่ค่ะไม่คิดตังค์
บูดขอบคุณหลายๆอบตหนำคำ
แล้วแต่สิกรุณา
ก่อนสิหอดบนโน้นเขาสิตายกันก่อนบ่
น้องมันจะไม่น้องคัดให้หรือมึงคัดอีหยังอะ
ฮะ
ยังมาเลี้ยวอยู่บ่น่ะใส่
ยัง
ว้ากูหันใจบ่ออกเลย
หายใจบ่ออกแล้ววะ
แบบนี้สิกาบ่ใส่ส้ม
หายใจไหวเด้อยายเอ้ย
พี่หมิง
นั่นไงนี่ไง
ตอนนี้เติมน้ำมันกันอยู่ ตอนนี้เรากำลังขึ้นเรือนะครับ มีทีมงานจากอบตน้ำคำมาช่วยนะครับ
มานั่งนี่
เด็กๆขึ้นเลย
เด็กน้อยไปนั่งข้างหน้าเขาว่าไป
มานั่งสิลูก
ไป
หันหน้ามาหาแม่ก็ได้หรือสินั่งหันหน้าไปทางมันก็ได้เออนั่งลง
หนูจะหัน
เออนั่งไปจังสันลามันจังแนมเห็น
หนูจะหันไปหา
เออ
งั้นมาอีก
เอามองนี้บ่พี่
ขยับขยับมาหายาย
โอเคได้เลย
เด็กลูกลูกให้นั่งตักได้บ่ เออ
ไปได้บ่บางครับไปอีก
ได้ได้ได้
ได้ได้
ไปมามาไปน้ำการให้มันเบิด <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวเนาะน่ะเนาะ <laughs> มาคนสวยได้ไหมลูก
ไปเขาไปก่อน เดี๋ยวจะนั่งนี่ อ่ะน้องน้องผู้ชายไปนั่งฝุ่น
นั่นนั่นขยับไป
ครับ
โอเค
ขยับขยับมาหน่อย
นั่งนี่
สู้ๆค่ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งสถานการณ์บ้านน้ำค่ำเด้อค่ะ ว่าน้ำท่วมป้านไหนไปเรือของเทศบาลตำบลน้ำค่ำมาซอยอพยพขนคนไปขนคนมาไปเด้อคนเอ้ยคนมา ยี่สิบสองคนยี่สิบสามคนไปน้ำกันเรือลำนี้ปลอดภัยทุกคนนะคะ เรือออกแล้วนะคะ เด็กๆเป็นยังไงบ้าง
สบายดีค่ะ
เย้ ม่วนบ่ ม่วนบ่ครับกลับบ้านใดคะเนี่ยกลับบ้านโนนก็สิไปบ้านโนนตัวเรือมันไปหอดบ้านโนนสิไปต่อบ้านไหน <laughs> เออพร้อมบ่พร้อมบ่ <laughs> อย่าเก่งกันทีละคือมีแต่คนนางเก่งๆกัน
วันนี้มาแล้วสบายใจได้
บ้าได้ผู้ใดมา
ว่าเรือลำนั้นครับ
อ๋อเรือลำนั้นมาแล้วพูดพูดปลาปลาเบิ่งปั๊มน้ำมัน ถ่วมคักๆเลย พู ยปุ่นหมามันหนีน้ำหมามันหนีน้ำ
ก็อยู่บ่ได้ เออเฮือนเฮือนก็อยู่บ่ได้
โอ้ท่วมหมดเลย
โอ้ยอีกเรือลำหนึ่งมาแล้วโอ้ ยกมือหน่อยยกมือหน่อย ยกมือบายบายหน่อย สองอาทิตย์ที่แล้วอ้ายหนูมาเบิ่งดิมันยังท่วมพ่อนี่อยู่เลย เออตอนหนูมาสองอาทิตย์ที่แล้วเขายังมาจับปลาอยู่นี่กันอยู่เลยเนี่ยเขามาหวานแหอยู่หม่องสะพานนี่เห็นบ่เข้ามานั่นมื้อนั้นไอติมบ่ สิท่วมรถแล้ว ต่อไปเขาสิขามสะพานเหรอได้เนี่ยนั่นสะพานอยู่ข้างหน้านะลูก
ไม่เห็นอะมามี
โอ้ยสะพานจมแล้วแน่บ่เห็นเลยเนาะนี่มองนี้เขากำลังขามสะพานนั่นนี่เนาะอ่ะเนาะ มันมีถุนลอยนั่นเห็นบอนั่นเขาเอาไว้เบิ่งแนมทางน่ะนะว่ามันออกไปหอดใสเขาสิขี่ไปใส่เอ้ยสิขี่มาทางนี่อ๋ออ้อมไปทางนี้เลยบ่คะ บ่แม่นอันนี้เป็นแม่น้ำเหรอเด้เนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เขาไปทางแม่น้ำเลยเลยเนี่ย
เจ๊เหม่งเจ๊เหม่ง
ตอนนี้นะคะเรา
ตอนนี้นะคะเราก็มาตรงที่น้ำลึกมากมากเลย แล้วก็มีคนเยอะมากเลย เราก็มาพายเรือมาขี่มาเอ่อขึ้นเรือมาขึ้นเรือมาดูน้ำนะคะ
มาขึ้นเรือ
ว่าน้ำท่วมเป็นยังไงบ้าง ลึกมากเลยค่ะเนี่ยเชี่ยวด้วย
ตอนแรกเลยเท่านี้ตอนที่สองเลยเท่านี้ตอนที่สามเลยเท่านี้เลย
ใช่ค่ะลึกมาก
ไปตายหาเมตรคุณน่ะ
ถ้าเกิดลงไปเนี่ยเจ๊หนูว่า
โอ้ นั่งพานหวยสำราญ
มิด หัวเลยนะคะ
ซ้ำว่าเขามาเที่ยวเลยเนี่ยแล้วพาบนหลังเรือเล่นมีบรรยากาศด้วยรอบเป็นต้นใหม่เต็มเลยเห็นบ่น่ะ ถ้ามายามกลางคืนนี่มีหิ่งห้อยน้ำใด ฮะสามทุ่มเห็นหิ่งห้อยอยู่บ่ <laughs> เฮียโอ้ยเจมิงจีบอดูซ้ายมือท่วมหลังคาเลยลูก
หลังคาพังหมด
อุ้ยมาที่ตอนนี้สิเฮ็ดจังไดถ้าเกิดน้ำมันลด ของมันบ่พังเบิดว่ะ
ผู้ใดนั่งก่อนเลย
แต่ขยะ
ดีแต่ว่ามื้อนี้อากาศดีบ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้อากาศมันดีบ่ฮ้ อากาศแดดๆนี่เว้ย ม่วนขนาดแล้วนี่มือเนี่ย นั่งได้มดมือมันบ่ฮอด โอ้อันนี้ข้างหลังตลาดหอมพี่น้องพี่น้อง อุ้ยพูดเพราะว่าปตทมองหันท่วมแห้งแห้งมันมีแล้วเดือนนี้มันจังสิโลดว่าบ่
ดูตัวหมดเลยเจหมิง
ฟ้าสายมือเป็นตลาดหอม
อ๋อ
ป๊า
ฮะ
ใช่ที่เราดูในข่าวไหมที่ที่มันก็
ใช่
แต่ถ้าเกิดขี่เรือไปอะได้อยู่ ไม่มีปัญหา
ซ้ายมือเป็นตลาดหอมเห็นบ่ปตทน่ะนะตรงข้ามกับตลาดหอมข้างหน้าเฮาก็สิเป็นบ้านโนนแล้วสิเข้าแม่บ้านโนน
ผมใจท่าหนึ่งเดือนหนึ่งแล้ว
เนี่ย
แต่ตรงบ้านเนี่ยพอท่านถึง
แต่ว่าอยู่บางนีนี่มันก็ทอดเดือนนะ
อ่าประมาณยี่สิบ
แต่ว่าเขาเดือนเลย
อ๋อ อันนี้ไปทางศรีสะเกษราศี
พูดเรือกำลังมาผุนสองลำ
บอครับ
อันนี้ไปเองมาเนี่ย
ครับส่วนตัว
อ๋อส่วนโต๊ะ
ตัวนี้มูลนิธิสอนจิต
อ๋อมูลนิธิสว่างจิตก็มาช่วยเหมือนกันอืม เขามาซอยกันหลายลำเนาะ ที่นั่นคือนางหน่อยเถอะวะอ๋อมูลนิธิสว่างจิตคนออกมาอาจสิบ่หลายแต่คนเข้าไปหลายเนาะ โอ้ยต้นไม้ล้มกลางทางเลยปลา มันถ่วมจนหนองทางเนาะ
กระจกแตกมันหมดเลยดอก
เออกระจกแตกเบิด
มันหนามันปาก
ไฟธรรมศาสตร์เนาะ
แสดงว่ากระจกหนาแห้ง แล้วแนวแนวเรือมันก็แล่น
มันก็
โจรเข้าบ้านไปได้ง่ายๆเลย
ตัวนี้คงไม่แล้วแหละโจรก็คงเข้ามาไม่ได้ ใช่
เจมิงจิโบดูข้างหน้าต้นไม้ล้มน่ะลูก
ไหนอะหนูมองไม่เห็น
ต้นไม้ล้มใส่ทางน่ะเห็นบอน่ะเพียงเอิกเล่าเลยนั่นป้าเห็นบอน่ะเรายื่นน่ะเห็นบอกำลังเอาต้นไม้ออกอ่ะ
เห็นไหมเจ๊เหม่ง
โอ้ยล้มล้ม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สู้ๆนะตาเอ้ย
มดแดงมดแดง
มดแดงเลยว่ามดแดงกัด
ให้พญาต้องล่านะลงไปตัด
เรือละพ่ออัด ของตะแบกอัดอยู่ของตะแบก โอ้อัดอยู่
โอ้แมงมุมตัวใหญ่เลย
จะได้กับผม ของแง่พ่อ
เอา
แม่ เพราะว่าพายุเขาแบบเต็มเลย
มามีฝนลินเหรอ
อ่าฝนลิ้นไป
แม่ครับ
ฝนลิ้น
เออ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 สองคนยืด เราก็ไม่ได้ด่ากันเลยตอนสองคนยืด
ฝนกำลังลิ้นปะ
ได้อยู่ตรงโล มาทางนี้ก็ได้
มีขายที่ดิน
ขายที่ดิน น้ำบ่ท่วม
หองถึงแล้วหอง
โน่นแล้ว นั่นเหรอพี่
ไม่ได้โอ้บัว ห้าร้อย ร้อย
นี่หอจุดหมายปลายทางแล้ว สถานีบ้านหนองโน่แล้วค่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆ
ระวังเวียงเวียงเวียงระวังตกสิตกเจ้าของอะไรพ่อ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 ไปขูดเลย
ถึงที่หมายโดยสวัสดีค่ะ อ้าวนะคะเด้อ
อย่าลงมาหูนี่อย่าลงมาหูนี่
เดี๋ยวเยอะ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  คอยก็เสียวแท้ อ้าวได้ปะคะได้
จะไปทางว่าจะเป็นลม
นุ่มไปว่าแล้วมันหนาวแล้วก็ต้องเป็นอีก
แดกมาดันมือดันมือนะ
ถอดไหม
ใส่ไปเลยลูก
มามีแต่ว่าแต่ว่าถอดไปแล้ว
อ่าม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 าค่อยๆ มาค่อยๆลูก โอเค
น้ำเย็นเฉียบเลย
ขอบคุณค่ะหรือยัง ขอบคุณคุณอาหรือยังค่ะจิโบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณอาทุกคนเลยนะคะ โอ้ยน้ำมันแข็งค่ะ
เรื่องมาเส้นเหลือง
หนูอ่ะ
ไม่เป็นไรไปนั่งเล่นอยู่เต็นท์ก่อนเออในด้านหน้าเด้อ
ให้หนูเสื้อกางเกงก็ไม่เป็นไร
โอเค
ระวังปิงนะมีปิงด้วยนะอยู่
มีปิงนะบ่ ลงที่ล่าบ้างล่ะ
มามีทำไม
กระเป๋าย่างออกจากน้ำแล้วเนาะระวังปิงกัดดากเด้อ
โอ้ยมามีหนูมา หนูกลัวปิง
ระวังปิงเกาะขาตัวเด้อ บ่เอาบ่เอาหมีหมีเฮ็ดดีๆไปก่อนตัว
มานี่มานี่
น่ะน้องยังหูกว่าน่ะตอนนี้เขาหอดบ้านน้ำค่ำได้สวัสดิภาพแล้วเด้อค่ะเด้อพูนเขาขนของขึ้นไปแล้วนี่นี่ อายเขาขนของมาขาย
มามีหนูอยากเล่นอยู่ตรงเนี้ย
สวัสดีจ้ายาขายดีบ่
แต่ว่ามันมันอากาศมันเย็นแน่ก็เลยบอกไปปันได
โอ้
จ้ะ
คนกับบ่ขามฝากไปหลายปันไดเนาะแต่เขามาหลายเนาะ
ย่ำเศร้า
โอ้เขาออกย่ามเศร้าบ่คะ
ย่ำเศร้าจะหลายแห้ง
โอ้ที่หาเขาก็ออกไปเลยออกหอบเรือไปเลย
จ้ะจะย่ำแรงนี่ก็กลับมาจังไงยังคัก
อืม
ตั้งแต่เศร้า
เรื่องก็บ่ต้องเฝ้า มาที่นี่
ที่หาไปหก
เดี๋ยวคอยจะถามว่าเจ้าไฮเดอร์ว่าสั่ง
ไปไปเบิ่งสถานการณ์ข้างในฝนกำลังสิตกเด้อนี่เนาะ สิไปเอาน้ำมันที่น้ำป่าเนาะ โอ้ ขนไปขนมาสวัสดีค่ะคุณป้าหรือยังคะ
บุญรักษาลูก
โอ้ ฝนสิตกแล้ว พูนอ้ายคอยใส่สุดหมี
ย่านย่าน
เจ้าย่านยังเจ้าย่านปี
ร้อยบ่ร้อยบ่ครับร้อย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 บ่
เดี๋ยวท้ายรูปว่าหำมันบ่เนี่ย
ร้อยบ่
ตอดตาอยู่ไหน
บ่น่ะมันกัด
โอ้ยอีหลีเนาะมันหลายมือเนาะมาเบิ่งที่ละนี่
น้ำกัด
เห็นบ่นี่น้ำมันกัดเราเราก็เลยต้องใส่นี่ไว้
บ่ฮักแถวมันออก
เพราะว่าทำทั้งวันทั้งคืนเนาะ
เฮ็ดเบิดมือเบิดเว้นแล้วเนาะ